เนี่ยมือไว้ข้างหลังแล้วก็อย่างนี้ เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้นะ
ขอเวลา ยี่สิบ วินาที ถ้าคุณชอบการถ่ายรูปของผม อยากจ้างผมขึ้นมา สามารถเข้าหน้าเฟซ Facebook เขียนชื่อว่า ArtRockSword Production ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมไปงานไหนบ้างก็สามารถกดไปที่คำแนะนำเลื่อนไปดูได้เลยนะครับ rate ราคาผมจะอยู่ที่ สิบห้านาที สองร้อยสามสิบนาที สามร้อย บาท ทั้งหมดนี้จะได้รูปทั้งหมดพร้อมกับไฟล์แต่งโทนสีให้ด้วยนะครับ และตอนนี้ผมก็มี Super Thanks ให้กับคนที่อยากสนับสนุนคอนเทนต์ผมก็สามารถ donate ได้เลยนะครับ จบการขายของ bye
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีชาวตากล้องและชาวคอสเพย์ทุกคนนะครับผมในอาร์ตเองครับผมวันนี้ครับผมเรามาถ่ายรูปที่สวนรอเก้ากัน ผมบอกเลยว่าโคตรเช้ามากเลยครับผมฟังเสียงนกได้ดีนะครับเพราะว่าผมถ่ายตอนหกโมงเช้าซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะ on air สื่อต้อนรับปีตรุษจีนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็การถ่ายรูปผมเป็นยังไงเชิญรับชมกันได้เลยครับผมไป
มองไปข้างหน้าแล้วก็เท้าไปข้างหน้านะแต่เราฉันเฉียงออกมา หันทางนี้ อ่าเอาหันตัวทางนี้ก่อน แต่ใช้เอวผิดมาทางนี้ อ่าแล้วมืออย่างนี้อย่างนี้แล้วแต่เลย อ่างั้นพออ่า นั้นเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะแล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้จับแว่นมาถกมาอย่างนี้โอเคนะ เฮ้ยสวยแป๊บนึงนะ สวยถึงว่าคือแบบมองไม่เห็นหน้าแป๊บนึง โทษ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 แป๊บนึงนะ เราต้องใช้ผ้าที่มันบางๆอย่างนี้ให้มีประโยชน์ เราอย่างนี้ใช่ไหมสามสองหนึ่ง พลิกมันสะบัดอ่าให้มันให้มันปลิวใช่ใช่ อย่าให้จังหวะนะ
อยู่ประมาณนี้พอไหม
ใช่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  ขอแบบสะบัดแรงๆนะ สามสองหนึ่ง อ๋อเราจับข้างล่างด้วยนี่เราปล่อยเลยเราปล่อยเลยไม่ต้องจับข้างล่าง โอเคสามสองหนึ่ง เฮ้ยหนูเอวพิ้วมาก เอวพิ้วมาก คือแบบช่วงทรงหนูเอวหนูมาหมดเลย
โจ เอล เอส มากโห
เนี่ยเอลเอฟมากค่ะ อืมเนี่ยตอนแรกหนูสะบัดไม่แรงมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าไม่ไม่กระพือแต่หนูทำเมื่อกี้เนี่ยโอเค เดี๋ยวลองสับฝั่งดิ มา เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าเออเออ หนูจับให้มันแบบว่าเป็นชายที่กระด้างนิดนึง อย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ เออ หนูขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้าก็ได้ ขยับมาข้างหน้าเออแล้วเท้าซ้ายลงมาขั้นหนึ่ง เออเอองั้นแหละงั้นแหละ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วจับไว้มาอย่างนี้ เราจะให้ตรงนี้แสงมันมีตรงแสงตรงนี้ใช่ป่ะเราหยบขวานิดนึงให้แสงให้เสาบังแสงเราจากแว่นมาอย่างนี้นิดนึงโอเคนะโอเค ให้แสงมาแค่ครึ่งหน้าเรา ขากลับไปนิดนึง พอ ขาเรายืดไปข้างหน้าเลยส่วนข้างเนี้ยเรา เราเอข้างขวาเราอะ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เท้ายืดอ่ะชิดชิดกับเสาเลย หนูมองมาทางนู้นนะนู้น เอออันนี้แค่เหมือนถ่ายบรรยากาศ ประมาณสิบวันไม่ก็เจ็ดวันเจ็ดถึงสิบวัน เออไฟแต่งนะแต่งก็คือพี่แต่งแค่เรื่องสีหน้าให้อ่าหน้าคือถ้าหน้ามืดก็คือแต่งให้มันดูเนียนๆหน่อยแล้วก็หน้าเนียนก็ทำให้อยู่แล้วสีผิว ก็ให้ใกล้เคียงกับโกโจที่สุด อ่าส่วนโทนอาจจะเป็นโทนที่หนูบอกคือโทนแบบ contrast ออกร้อนนิดนึง เอออาจจะเป็นโทนร้อนกับโทนเย็นนิดนึงอ่าโอเคตามนั้น โอเค แต่ แต่วิกไอ้วิกทำให้เดียววิกเสื้อเอี่ยวให้ผิวหนูทำเองเลย อ่ะโอเคนะ แต่ไฟล์ดิบได้วันนี้เลย
โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการถ่ายภาพผมในวันนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปคือเดย์สเดย์เจอกันครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมจ้างผมด้วยนะครับผมต้องการมากเลยร้อนเงินมากๆ ไปละ